สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเตากันครับ ก็เป็นเตาปิ้งย่างของ Aiko ครับ ผมไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่เป็นเตาธรรมดา ก็เลย ไม่มีอะไรกินไงหิวข้าวก็เลยไปซื้อเนื้อมาครับนู่นเนื้อ เอาเครื่องดื่มออกหน่อย นะครับ มีเนื้อแล้วก็เศษหมู นี่อันนี้เนื้อครับแล้วก็เห็ดเพราะว่าเป็นเห็ดมันจะได้ราคาถูกหน่อย นี่ครับ ก็ อุปกรณ์ในการย่างครับไม่มีอะไรครับโต๊ะก็เป็นโต๊ะเก่าๆกากๆญี่ปุ่นโต๊ะนี้น่าจะเกิน10 ปีแล้วนะครับโต๊ะตัวนี้ ที่เอามาลองใช้งาน ก็เรามารีวิวเตากันดีกว่าครับโดยตัวเตานะครับเป็นของ Aiko ครับ ความร้อนไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าผมใช้งานออกมาไปท่องเที่ยวมา หลายรอบแล้วครับจนสภาพมันเริ่มเสื่อมโทรมแล้วเนี่ย ได้มาราคาไม่แพงครับเตากับกระทะ เตาก็จะอยู่ประมาณ 300-400 ครับตัวเนี้ยส่วนกระทะจะอยู่100 กว่าบาทกระทะนี่ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าแนะนำให้ซื้อก็เอาอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าครับเพราะว่า กระทะตัวนี้มันลอกครับจริงๆมันจะมีไอ้ตัวเคลือบเทฟลอนอะไรอะเชฟลอนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะเคลือบกันติดอะแต่ว่าอันนี้มันลอกแล้ว พอมันลอกผมก็เลยเอาฝอยขัดหม้อขัดมันออกไปจนหมดแล้วมันก็เหลือเป็นตะแกรงเหล็กเปล่าๆมันก็ดีอยู่นะตัวนี้เวลาเราย่างหมูย่างเนื้อน่ะเวลามันมีมันใช่ไหม น้ำมันจากไอ้ ตัวหมูเนี่ยมันก็จะไหลลงมา แล้วก็มันจะมีที่เก็บใต้ล่างเนี่ยมันจะมีช่องที่รอบเลย ช่องที่เอาไว้เก็บน้ำมันครับ น้ำมันมันก็เลยไม่เลอะเทอะ นี่ครับ และการใช้เตาอย่างนี้ข้อดีของมันคือมันสะดวกมาก สะดวกมากครับใช้แก๊สกระป๋องหนึ่งนี่ safety ของมันก็ดีอยู่ผมแกะมาให้ดูเลยนี่ครับแก๊สกระป๋อง นี่ ผมแนะนำว่าถ้าไม่ใช้งานก็เอาออกมาจะดีกว่า แก๊สกระป๋องนะแต่ว่าจริงๆมันก็ใส่ด้วยกันได้แหละแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้งานก็แนะนำให้เอาออกแล้วก็เอาฝามาปิดไว้ อย่างนี้จะ safety ดีกว่าใส่ไปข้างในครับเพราะว่าอันเนี้ยผมเป็นสายท่องเที่ยวแบบมอเตอร์ไซค์ไง แล้วผมก็ไปใส่แก๊สไว้ เวลาผมขับรถผมก็ต้องการประหยัดพื้นที่ใช่ไหมผมก็ใส่ไว้ พอใส่ไว้แล้วเวลา เราไม่เอาแก๊สออกมันเขย่าไง มันก็เขย่าเขย่าเขย่าพอมันเขย่าไปเรื่อยๆ ตรงพื้นมันเริ่มเป็นสนิมละ เนี่ยพื้นมันเป็น สนิมแล้วครับเห็นไหม ก็ ถ้าซื้อแนะนำให้ซื้ออีกรุ่นหนึ่งดีกว่าสำหรับเตานะมันจะมี Aiko รุ่นอีกรุ่นหนึ่งมันจะอยู่ประมาณแพงอยู่ถ้าตัวนั้นมันจะประมาณ800 700 800ครับแต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นสแตนเลสครับสแตนเลสข้อดีของมันก็คือมันจะไม่เป็นสนิมแล้วก็ตัวโครงมันจะแข็งแรงกว่านี้ครับ นี่ครับตอนเราวางเราต้องวางให้ตรงหน่อยนะ นี่ครับ วางให้ตรง มัน safety 2ชั้นอยู่ นี่ชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2ถึงจะเปิดติดเนี่ย คือเราต้องกดลงก่อน มันถึงจะ safety ได้ นี่ ก็วันนี้ก็เราก็เตรียมเครื่องเคียง พวกผักพวกอะไรมาด้วย ก็จะเอา มาโซยกัน <laughs> นี่ผักก็เตรียมมา อันนี้ก็ โหระพาแล้วก็พริกครับที่ขาดไม่ได้คือต้องเป็นพริกครับพริกอร่อยมาก ผมชอบกินพริกมากเลย เอาพริกมาย่างครับเด็ดก้านมันก่อน นี่แล้วก็เอามาย่างเลย นี่ครับ ส่วนซอสเราก็สะดวกสบายครับ สะดวกสบาย นี่ ใส่ถ้วย นี่เลยก็ไปซื้อเอา 25-35 บาทเองน้ำจิ้มย่างเกาหลี อร่อยอร่อยเด็ดดวงมากครับผม <laughs> นี่ถ้าอยากให้หอมใส่โหระพาแล้วจะหอมมากครับนี่ ผมใส่แล้วหอมหอม นี่ครับ วันนี้ไม่อยากกินเยอะมากครับก็เป็นเอาเป็นเศษเก่าๆเก่าๆมา เอามาย่าง แล้วก็ไอ้ใบนี้นี่ตามตลาดนัดมันขาย3 กรัม 10ได้เยอะอยู่3 กรัม 10ถูกอยู่ครับแล้วก็เห็ดอย่างที่บอกเห็ดถูกครับผมซื้อมาถุงมาเริ่มเลย70 บาทผมกินทีแม่งกว่าจะหมด แต่แนะนำให้ซื้อทีละน้อยๆก็ได้ครับก็จะได้ประหยัด นี่ครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละ สำหรับรีวิวเตาย่างอัจฉริยะแล้วกันถ้าเราชื่อธรรมดามันก็เป็นเตาทั่วไปแต่ถ้าเราเปลี่ยนชื่อมันก็จะเป็นเตาพิเศษหน่อย เป็นเตาย่างอัจฉริยะ ย่างเห็ดได้ย่างพริกได้ ย่างโหระพาได้และหอมมากครับผม โอเคนะครับ ส่วนใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้พอดีผมเพิ่งสั่งกระทะมาใหม่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอให้มันได้ก่อนพอดีวันนี้มันวันอังคารไง Shopee มันมีโค้ดส่วนลดโค้ดคืนเหรียญ 15% ผมก็เลยสั่งเตามาใหม่แล้วก็ไม่ใช่เตาดิสั่งกระทะมาใหม่ แล้วก็สั่งแก๊สกระป๋องมาเพิ่มด้วยเพราะว่าแก๊สกระป๋องมันตกประมาณกระป๋องละ30 กว่าบาทนะถ้าเราสั่งซื้อเยอะๆผมก็สั่งที24กระป๋องไปเลย เอาให้เต็มที่ไปเลย โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม